วัดโพธิ์ได้รับการขนานนามว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของไทย แหล่งรวบรวมสรรพวิชาโบราณอันล้ำค่าต่างๆ ไว้ให้คนไทยได้ศึกษาและนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในหมวดพระพุทธศาสนา อย่างจารึกเรื่องพระสาวิกาเอตทัคคะ สิบสาม องค์ โดยจารึกเรื่องพระสาวิกาเอตทัคคะ สิบสาม องค์ ถูกติดไว้เชิงผนังหว่างหน้าต่างวิหารพระนอน ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ในคราวที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายพระอารามออกมาทางทิศเหนือ โดยจารึกแผ่นแรกเริ่มทางตะวันออกของพระวิหาร นับจากประตูทางเข้า จารึกเรื่องพระสาวิกาเอตทัคคะ สิบสาม องค์ เช่น พระมหาประชาบดีโคตมีเถรี พระมาตุจฉาของพระพุทธเจ้า ผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศด้านรัตตัญญู หรือผู้รู้ราตรีนาน ด้วยยึดมั่นในครุธรรมแปด อีกทั้งยังทรงเรียนกรรมฐานและปฏิบัติอย่างจริงจัง จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด พระเขมาเถรี ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศ พระอุบลวรรณาเถรี ผู้มีฤทธิ์เป็นเลิศ พระปตาจาราเถรี ผู้ทรงพระวินัยเป็นเลิศ เป็นต้น ปัจจุบันจารึกหลายแผ่นหลุดหายไปบ้าง แต่ได้มีการบูรณะซ่อมแซมบางจารึก จึงมีการสร้างขึ้นใหม่ เพราะของเดิมสูญหาย หรือบางจารึกอาจไขว้เขวเนื้อหาไม่ตรงกับภาพบ้าง เนื่องจากการซ่อมแล้วประดับผิดที่ หรือบางภาพก็ลบเลือนไปกว่าครึ่ง